นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างแสงสว่างกับความมืด แต่ว่า เป็นสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์ The Ultimate ปะทะ The Absolute อุลตร้าแมนปะทะแอบโซลูเทียน สงครามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว สวัสดีครับ ผมการจากช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอัปเดตของ Ultra Galaxy Fight 3 The Destined Crossroad นะครับ เอาละก็หลังจากที่ดูจาก ตัวอย่างแล้วเนี่ย ก็ จะสรุปเหตุการณ์คร่าวๆของภาคนี้ได้ประมาณว่า หลังจากจบภาคที่ 2 ที่ยูเลียนถูก จับตัวไปเนี่ย ก็พวกอุลตร้าแมนก็เริ่มฝึกกันเนาะฝึกเพื่อ รับมือเผ่าอัสโตเทียนอะไรประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ จัดทีมเพื่อไปบุกThe Kingdom เพื่อช่วยยูเลียนแล้วก็ ช่วยเรกูรอสด้วย แล้วก็ พอสู้กันเสร็จแล้ว มาสิพอช่วยได้แล้วก็ กลายเป็นสงคราม ครั้งใหญ่ในสงครามสุดท้าย ซึ่งน่าจะเป็น สงครามสุดท้ายของภาคนี้แหละนะครับ แล้วก็การจับคู่ต่อสู้ในภาคนี้เนี่ย ก็นอกจาก 3 คู่หลักอย่าง ซีโร่ปะทะตาทารัส ริวูดปะทะทีทานแล้วก็ เรกูรอสปะทะ เดียโบโร ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยฉากมันตัดไปตัดมาก็จริงอยู่แต่คิดว่าเหตุการณ์สงครามสุดท้ายที่สู้บนดาวที่เหมือนจะ มีอากาศหนาวเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังสุดนะครับ เพราะมีฉากสู้ของเร กูรอสกับเดียโบโรด้วย ก็นอกจาก3คู่นั้นแล้วก็ ยังมีคู่อื่นที่น่าสนใจอย่าง อุลตร้าแมนไทกะเรนโบว์โซเดียมก็เจอกับมุดดาวเบส ก็ คราวที่แล้วจัดการกับ เซโต้ไปก็คราวนี้ก็มาเจอแบทเนาะแต่ ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามุดดาวแบทเนี่ยจะมีความสามารถ แฝงอะไรอีกหรือเปล่าเพราะดูจาก <coughs> ที่เคยดูมาเนี่ย แบทเนี่ยเป็นสายแบบว่าเป็น พวก วางแผนใช้สมองมากมากมากกว่าที่จะออกมาสู้จริงจังแล้วเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าภาคนี้เนี่ยจะมีบทอะไรหรือเปล่า แล้วก็กรีโจปะทะกีน่าแล้วก็ กรีโจดาร์กเนส อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ถ้ากีน่ามาเนี่ยไม่รู้ว่ามอกับจูด้าเนี่ยจะกลับมาไหมนะ แต่ก็อยากให้กลับมานะแต่ จะได้อยู่ครบกัน3คนสักครั้งหนึ่งไง ส่วนกรีโจดาร์กเนสเนี่ยก็ ยังไม่รู้ว่า มาได้ยังไง อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์กลับมาหรือเปล่า ยังมีอีกคู่หนึ่งก็ โทเรเกียปะทะไทกะแล้วก็ทาโร่เนาะ ก็ เป็นคู่ที่ว่าไงดี ก็เดาไม่ยากอยู่แล้วนะว่าคู่นี้ต้องเจอกัน ประเด็นอื่นก็อย่าง เบเรียลใช้ดาบเบเรียลร็อก ก็นะ ก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเบเรียลใช้ดาบนี่จะเป็นยังไง ก็โอเค ก็ถือว่าสมหวังแล้วล่ะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงจังสักแค่ไหนนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเบเรียลเนี่ยนานหรือเปล่า การรวมตัวของพวกนิวเจนแล้วก็เรกะก็ต้องมาด้วย โอเค อันนี้ก็เดาได้อยู่แล้ว เมบิอุสกับน้องอุลตร้าก็ อินฟินิตี้ก็น่าจะกลับมาโอเค แล้วก็ ช่วงสุดท้าย ของตัวอย่างก็จะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งคราวนี้ก็อาจจะ เรียกว่าไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่อย่าง พวกอุลตร้าแมนUSA ก็มาเนาะ ก็ ผมก็ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าใครจะมา ทีก้าไหมหรือว่าทริกเกอร์แต่พวกนั้นก็ไม่เขาก็ยังไม่มา แต่ก็คิดว่า ถ้าหนังมาถึงภาค3แบบนี้เนี่ยการทำเซอร์ไพรส์มันก็คงจะยากอยู่แล้วล่ะครับ เพราะอย่างภาคแรก อะไรนะ reboot มา ภาค2โทเรกิเอริไซก็มาซึ่ง สองภาคนั้นก็มันเป็นอะไรที่คนดูเนี่ย ยังไม่ได้เดาถึงขนาดนั้นแต่ว่าภาคนี้เนี่ย รู้สึกว่าคนดูจะ เหมือนพยายามเดาว่าอะไรจะมาบ้างก็นะ มันก็เลยกลายว่าคนดูเนี่ยก็จะเดาว่าอะไรจะมาบ้างซึ่งมันก็ทำให้ทำเซอร์ไพรส์ได้ยากขึ้นแหละเนาะ ก็ถ้ามองมุมนั้นนะ ก็เลยมาคิดว่า ดูไปแบบสบายๆน่าจะดีกว่าละมั้ง แล้วว่าจะให้เดาไปถึงขั้นที่ว่าอะไรนะ กริดแมนจะมาไหม หรือว่า เรดแมน <laughs> หรือว่า เดาไปถึงขั้นว่า มิเลเนียมจะมาไหมเนี่ย <laughs> ก็คือคนดูอาจจะเดาไปถึงขนาดนั้นได้แต่ไม่รู้ว่า ตัวหนังจริงเนี่ยจะทำออกมาขนาดนั้นได้หรือเปล่านะ ก็เลยคิดว่าดูไปสบายๆน่าจะดีกว่าแล้วเนาะ ถึงจะผิดหวังที่ พวก แก๊งทีจียังไม่มาหรือว่า ตัวทริกเกอร์ยังไม่มาก็ตามเอาเป็นว่า คราวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นภาคที่ อาจจะเป็นภาคที่สงครามจริงจังขึ้นก็ได้ อาจจะเทียบเท่าหรือว่าหนักกว่า สงครามกับเอ็มเพอเรอร์ในอดีตก็ได้นะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นสงครามอุลตร้าจริงจังกันแล้วล่ะนะครับ เอาละ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ หนังภาคนี้เนี่ยจะฉาย ภาคนี้เนี่ยจะฉายทาง สุริยะอิมเมจิเนชั่นใน วันที่ 29 เมษายน เฉพาะในญี่ปุ่นนะ ส่วน ทางต่างประเทศก็ จะฉายทางอุลตร้าทางเว็บอุลตร้าคอนเวนชั่นในวันที่ 28 พฤษภานู่นเลยก็ห่างกัน เป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ผมก็คิดว่า ว่างไงดีอะ ถ้าหากันเป็นเดือน ขนาดนี้เนี่ยมันเสี่ยงกับการโดนสปอยหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แถม YouTube ก็ยังไม่ประกาศว่าจะฉายเมื่อไหร่ด้วยล่ะเนาะ ส่วนในไทยก็ต้องรอดูอีกทีเนาะอาจจะ ดีกว่าที่คิดก็ได้นะครับ ยังไงต้องรอดูลาเนาะเอาละคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชวัส โอเค